อุ้ยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Behind the scene ก็มา
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อทีมนะครับ วรพลทองสง่าครับ
ครับ ทีมนะครับ ภรัณยู ขาวสำอางครับ
ผ่านมาหลายรายการตอนนี้ร่างกายนี่เรามีวิธีการฟิตร่างกายกินยังไงให้ยังอยู่ต่อได้อีกหลาย ๆ รายการเราต้องไป
ในส่วนของการกินนะครับทีมก็อ่าต้องมีการกินโปรตีนเสริมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ในช่วงของการแข่งทีมก็มีการกินคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะครับ เพื่อเป็นการให้ร่างกายครับสามารถรองรับอ่าการแข่งหนักๆ แล้วก็การแข่งที่ต่อเนื่องได้ครับ
อ๋อ กินข้าววันวันละแบบกี่มื้อคะเนี่ย
โอ้ผมกินข้าววันละสองมื้อครับเอ้ยพูดผิดครับขอโทษครับ
เฮ้ย
กินข้าววันละสามมื้อครับสามมื้อแล้วก็มื้อละสองจานครับประมาณ
โอ้
เหมือนกันเลยครับ ก็กินโปรตีน แล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ แล้วก็มีขนมหวานอะไรบ้างครับ
ขนมหวาน
ชานมไข่มุกครับใช่ <laughs> ชานมไข่มุก <laughs> กินกินเล่นครับ
ครับ <laughs> เกือบทุกวันครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วนักกีฬาไม่ควรกินหวานเยอะมันจะทำให้เหนื่อยไวนี่จริงไหมคะหรือสำหรับเราไม่
ครับ จริงครับความจริงความจริงก็มีคนบอกหลายคนเหมือนกันครับ แล้วก็อ่าเขาบอกว่าเวลาที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราติดการกินน้ำตาลเยอะๆอย่างเงี้ยพอเวลาที่แบบน้ำตาลมันหมดไปแล้วร่างกายมันจะเหมือนแบบรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่มีแรงอะครับ
เราเติมเข้าไปใหม่ไม่ได้เหรอ
อืม
ก็ใช้ใช้เป็นวิธีแบบว่ากินพวกเกลือแร่เอาครับก็ช่วยได้ครับ
อ๋อ
เกลือแร่ระหว่างการแข่ง
วิมีวิธีการให้กำลังใจยังไงบ้างเวลาเจอแต้มที่กดดัน
ก็สู้ๆครับ <laughs>
เฮ้ยไม่จริงไม่จริง
คุยแผนอะไรอย่างเงี้ยคุยแบบว่าวางแผนแล้วก็ให้กำลังใจกันสู้ๆหรือแบบว่าเอาเอ้ยอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนิด
ครับส่วนใหญ่ก็เป็นแผน
อ่าอ่าโอ
นึง
พยายามหัวเราะเข้าไว้ครับ
เค
พยายามหัวเราะเข้าไว้ดี
<laughs> จริงๆหลังๆก็ไม่ค่อยได้รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นอะไรมากมายแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าที่เพิ่งไปแข่งมาครับ ก็เจอกับมือระดับท็อปหลาย ๆ คนก็มีรู้สึกเหมือนกันครับ เวลาที่แบบเราเดินลงสนามแล้วกองเชียร์แบบว่าอ่าตะโกนชื่อของคู่แข่งครับ ก็รู้สึกแบบโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โอ้ โอ้
<laughs> อะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรวันนี้เราแข่งในบ้านเราแล้วนะ
<laughs>
ก็ถามว่ามีผลมากไหมก็มีมีผลอยู่ครับ ถ้าดังมากๆก็แบบบางทีขึ้นมาเลยแบบว่าตกใจใจแบบว่าเสียงมันดังอะไร
เฮ้ย
ผมชอบเสียงเชียร์ดัง ๆอยู่แล้วครับ
เอ อ
<laughs> ต้อง
ยิ่งมีกองมาด้วยนะ
ครับต้องขอฝากคนไทยช่วยเชียร์ให้เยอะ ๆ ด้วยนะครับ ก็กำลังใจของทุกๆคนครับ ก็มีผลต่อนักกีฬามากๆครับ ผมก็มีมีสูตรอย่างหนึ่งครับที่แบบว่าทำให้แบบว่าตัวเองมีแรงซ้อมในทุกๆวันเลยครับ ก็คือเปิดอ่าแอปธนาคารอ่าแอปธนาคาร <laughs>
ของผมก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ
เอาจริง ๆ ความจริงหลัก ๆ แล้วก็คือ passion ครับ เราอยากจะแข่งอยากอ่าที่จะได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็เจอกับนักแข่งระดับโลก จุดนี้แหละครับที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าถึงเราจะเหนื่อยแต่เราก็อ่าถึงแบบพอมาวันถัดไปเราก็ยังต้องเจอกับมันอยู่ดี
โอ้
ใช่ก็
ครับก็
โห
แบบว่า
ต้องไปต่อ
อะไรอะไร
สาระล้วน
ความจริงแล้ว ทีมเพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันครับว่าทีมก็เป็นคนที่ชอบการแข่งขันอยู่
อืม
หมายว่าแบบ ชอบ feeling ของการแข่งขันนะครับ มันรู้สึกว่าทำให้เราเหมือนแบบว่าได้ดึงศักยภาพของตัวเอง หรือว่าเป็นการ challenge ตัวเองเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่า ตีมาตั้งแต่เด็กๆก็แบบว่าพอมันมีแบบไม่พอไม่ได้ตีประมาณสองสามวันก็รู้สึกว่าอยากตีหรือแบบเวลาดูเขาแข่งก็แบบอยากลงไปตีบ้างอะไร
เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะสองคน
ครับขอบคุณครับ
High five
กันครับ
ครับ
<laughs>